สวัสดีจ้าทุกคน ที่เขามารับชมเบิ่งคลิปจ้า มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าจ้าบ้านป้าแอ๋ว ตกแต่เช้าเลยจ้าทุกคน อากาศเย็นสดชื่น บ้านสวนป้าแอ๋วจ้า ฝนตกติดต่อกันมานี่ 2-3 วันแล้วจ้าทุกคนจ้า บ้านป้าแอ๋วอยู่บ้านสวาทจ้ะ พิกัดที่อยู่บ้านป้าเนาะ บ้านสวาท ตำบลนาเนิน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีจ้ะทุกคนจ้า บ้านเพื่อนๆ พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่จ้า ฝนตกคือกันบ่ ช่วงนี้ฝนตกดูดูจ้ะทุกคนจ้า ตกบ่อย ชุ่มชื่นเลยต้นไม้จ้ะ อากาศเย็นสบายจ้ะ บรรยากาศ อุ้ย ดีหลายจ้ะ ยามมื้อเช้าฝนตก เย็นสดชื่น อยากนอนต่อเด้เนาะ <laughs> ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิป ทั้งคลิปสั้นช็อตเนาะจ้า แบบฮาๆ นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะจ้า ที่ทักทายมาเว้ามาคุยกัน ติดตามเบิ่งคลิปนำกันไปเรื่อยๆ เด้อจ้า บ่ค่อยได้ลงคลิปการเลี้ยงหมูให้เพื่อนๆ เบิ่ง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งอยู่จ้ะ เป็นการแบบว่าแชร์ประสบการณ์แนะแนวศึกษาเนาะ การเลี้ยงหมูน่ะนะ หมูป่าลูกผสมป้าแอ๋วเลี้ยง เฮ็ดฟาร์มหมูน้อยๆ จ้ะเพื่อนๆ จ้า วิถีชีวิตชาวบ้าน เป็นจั่งใดจ้ะ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง บ้านป้าแอ๋ว บ้านสวนฟาร์มหมูคนอุบลจ้ะ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า ตื่นเช้ามาขอให้มีความสุขทุกๆ คนเด้อ ขอให้มีความสุข โชคดี สุขสดชื่นเนาะจ๊ะ บรรยากาศโดยรอบ ฝนตกมาแล้วอิหยังก็เขียวไปเบิดจ้ะทุกคนจ้ะ ต้นไม้เขียวชอุ่ม ดินชุ่มชื่น บรรยากาศก็เย็นดี ป้าแอ๋วละมักยามฝนนี่มันสดชื่นดีจ้ะทุกคน อากาศก็เย็นสบาย มีเสียงไก่ขันยามมื้อเช้า มาถ่ายคลิปสั้นๆ ลงให้เบิ่งจ้ะทุกคนจ้า บรรยากาศบ้านสวนป้าแอ๋วฝนตกแต่เช้าจ้ะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ทั้งคลิปสั้นคลิปยาว ติดตามดูคลิปด้วยกันไปเรื่อยๆเด้อ เพื่อนๆทุกคน FC คนเลี้ยงหมูก็ติดตามไปเรื่อยๆเด้อจ้า เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปเลี้ยงหมูลงให้เบิ่งจ้าทุกคนจ้า